อันนี้เป็นห้องน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเจนแป๊บนึง
เมื่อกี้พี่กระตกเสื้อหนูเหรอ ใช่ปะ เมื่อกี้พี่กระตกเสื้อหนูเหรอ ใช่ปะ
เมื่อกี้พี่กระตุกเสื้อคุณเจนเหรอคะ
เปล่าครับ
เฮ้ย เหรอ
หมายความว่าไงคุณเจ
กำลังจะเดินไปแต่ว่านึกว่าไม่ให้เดินก็เลยกระตุกถอยหลังออกมา จริงๆค่ะ กระตุกเลยอ่ะดึงเสื้อเจนอ่ะดึงเลยอะค่ะเจนก็นึกว่า ใครไม่นึกว่าคุณเปิ้ลไม่ให้เดินตรงนี้ก็เลยไม่เจนจะเข้าอ่ะมันมีคนกระตุกอ่ะแต่คุณเปิ้ลบอกไม่มีก็ต้องเป็นอะไรแล้วค่ะ กระตุกแรงนะไม่ได้กระตุกเบาๆด้วย